สวัสดีครับพี่น้องน้องมีจะมารีวิว
รีวิวอะไรคะ
กินนมกล่องโชว์
กินนมกล่องโชว์หูอ่ะลองทำยังไงคะ อันแรกเอาหลอดออกมา แล้วอย่างที่แม่สอนทำไง
แม่แกะ
ปึ๊บ อ๋อ แกะเองใช่ไหมคะ
ไม่ได้
แกะไม่ได้ทำงี้ จับอย่างนี้ แล้วก็ดึงอันนี้ลงมา แล้วก็รูดอย่างนี้ลงปุ๊บ นี่ อ่ะ แล้วดึงหลอดออกมาค่ะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้ำรินไปโรงเรียนน้ำรินก็ต้องทำเองใช่ไหมคะลูก ฝึกไว้เนาะ เสร็จแล้วทำไง เขย่าขวดยังไง โอเค จากนั้น โอ้ เสร็จแล้ว วันนี้เราจะมากินนมก่อนนอนกลางวันกันนะคะ ก่อนนอนกลางวันทุกวันน้ำรินก็จะกินนมก่อนนอน 1-2 กล่องเลยนะคะ แล้วแต่ว่าน้องอยากกินมากหรือน้อย ก็จะให้สูงสุดอยู่ที่2กล่องนะคะ ใช่ไหมคะ โอ้โห ดูดใหญ่เลย
แม่พีดูใหญ่เลย
<laughs> เบบีดูดใหญ่เลย เก่งมาก <laughs> ยิ้ม อีกนิดเดียวก็หมดแล้ว ดูดโชว์เพื่อนๆเลย <laughs> ตอนนี้น้องลินก็เก่งแล้วนะคะ ก็จะไปหยิบนมมาแล้วก็เอาหลอดมาเจาะทานเองได้แล้วใช่ไหมคะ พอคุณแม่บอกว่าน้ำลินกินนม น้ำลินก็ไปหยิบเลยใช่ไหมลูก เก่งมากๆ ไหนใกล้หมดยังดูสิ อุ้ยเหลืออีกนิดเดียว เอาให้หมดกล่องนะคะ เสียดายนะ อย่ากินทิ้งขว้างนะคะเด็กๆ ทำไมทำงั้นน่ะ โอ้ ตอนนี้ก็ เกลี้ยงแล้ว เหลือแค่นิดเดียวเอง นิดเดียวสูดให้หมดเลย โอ้ พอหมดแล้วนี่ เกลี้ยงแล้ว โอเค เก่งมากๆเลย ตบมือให้น้องหน่อย <laughs> โอเค ฝากอะไรคะ
ฝากกดติดตาม ช่องน้องด้วยนะคะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำมินด้วย
โอเค
วันนี้น้องน้ำมินอุ้ยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย